ซื้อเหอะ Joy Controller PlayStation สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็วันจันทร์ต้นเดือนของพฤศจิกนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าผมเองจะมาป้ายยา หรือว่าจะมาแนะนำนะครับ หรือจะเป็นการพูดคุยบอกกล่าวก็ได้นะครับ เกี่ยวกับตัวการใช้เงินในช่วงเวลานี้นะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าก็ต้อง save save ประหยัดประหยัดกันหน่อยนะครับ และมีโปรโมชั่นดีๆ มากันอีกแล้วกับทางฝั่ง PlayStation นะครับ และก็ไม่ได้เกิดเพียงแค่ในประเทศไทยของเราเพียงประเทศเดียวนะครับ ในย่าน Southeast มาเลเวียดนาม สิงคโปร์นะครับ ก็พร้อมเพรียงที่จะจัดแคมเปญ 11 เดือน 11 นี้นะครับ แต่เพื่อนๆ บางคนอาจจะบอกว่า เฮ้ย ต้องรอถึงวันที่ 11 เดือน 11 ก่อนไหม ไม่ต้องนะครับ เริ่มได้แล้ววันนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆ ไปตามตัวแทนจัดจำหน่ายนะครับของทางฝั่ง PlayStation ในเวลานี้ก็จะเห็นตัวราคาของตัว Joy Controller PlayStation เนี่ยลดราคา มากกว่าปกตินะครับอย่างเช่นตัว Joy Controller ที่เป็นสีสันแบบยอดนิยมนะครับ ไม่ได้มีลวดลายที่หวือหวามาก ก็เรียกว่าเป็นสีเบจพื้นฐานนะครับ พวกสีขาวสีดำอะไรแบบนี้ ราคาก็เรียกว่าอยู่ในประมาณ 2,090 บาท ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ก็ถือว่ามีส่วนลดลงมาพอสมควรนะครับ และควรเลยที่จะซื้อติดเอาไว้อีก 1 ตัวภายในบ้านนะครับ ถ้าหากคุณมีเครื่อง PlayStation 5 อยู่ทำไมผมถึงอยากจะให้เพื่อนๆ ซื้อตัว Joy Controller เพิ่มขึ้นอีก 1 อันล่ะ ทั้งๆที่หลายๆคนก็บอกว่าผมก็เล่นตัวเกมที่เล่นแบบคนเดียว แล้วทั้งบ้านเนี่ยก็มีผมเล่นเพียงแค่คนเดียวนะครับ บอกเลยว่าคุ้มค่าอย่างแน่นอนนะครับ นั่นก็เพราะว่าถ้าหากเพื่อนๆมีตัว Joy Controller เพียงแค่ตัวเดียวนะครับ อย่างที่เพื่อนๆรู้กัน ไม่ช้า ไม่เร็ว มันมาแน่นอนกับอาการจอย drift นะครับ จอย drift ก็คือตัวก้านอนาล็อกเนี่ยมันหมุนมันควงมันเดินไปเองนะครับ ซึ่งถ้าหากอาการตัวนี้มันเกิดขึ้นในช่วงที่เพื่อนๆกำลังเล่นตัวเกมที่มีความต่อเนื่องอยู่นะครับ บอกเลยว่าอารมณ์มันมาแน่นอน หัวเสียแน่นอนนะครับ จะต้องติดต่อหาช่างนะครับ หรือจะต้องหา เครื่องไม้เครื่องมือที่จะต้องมาทำการซ่อมแซมนะครับ มันก็จะทำให้ช่วงเวลาในนั้น เพื่อนๆไม่มีตัว Joy Controller ในการเล่นตัวเกมนั้นๆนะครับ ซึ่งทางผมเองก็เคยสอนวิธีนะครับในการแก้ไขซ่อมแซมเบื้องต้นไปแล้วนะครับ ใครที่อยากจะ ลองฝึกด้วยตัวเองนะครับ หรืออาจจะกลายเป็นผันตัวกลายเป็นช่างก็สามารถที่จะเก็บเกี่ยวประสบการณ์ตรงส่วนนี้ได้ แต่ถ้าคนไหนที่มองแล้วว่าไม่ใช่แนวนะครับ ก็ส่งถึงมือเหล่าผู้เชี่ยวชาญดีกว่านะครับ ซึ่งเพื่อนๆเองก็ให้ความไว้วางใจกับช่อง aconztv นะครับในการซ่อมแซมตัว Joy Controller ในการเปลี่ยนอาการจอย drift นะครับมาค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับ ผมเองก็จะเอาประสบการณ์เนี่ยที่เจอเลยนะครับ จากที่ผมเองได้พูดคุยกับเพื่อนๆนะครับ คนที่ส่งตัว Joy Controller มาซ่อมแซมนะครับ ผมก็มักจะถามเสมอว่ามีตัว Joy Controller เนี่ยอยู่กี่ตัวนะครับ ส่วนมากเลย ก็จะได้ยินคำตอบว่าอ๋อไม่เป็นไร ผมมีสำรองเอาไว้แล้วอยู่ 1 ตัว ตอนนี้ใช้อยู่นะครับ เพราะว่าถ้าหากคนไหนที่มีตัวเดียวนะครับ และอยู่ในช่วงไทม์ไลน์ที่คิวในการซ่อมเนี่ยค่อนข้างที่จะแน่นใช่ไหมครับ ผมเองก็อยากจะส่งตัว Joy Controller เนี่ยให้เพื่อนๆเอาไปเล่นก่อนแล้วกันแก้ขัดนะครับในช่วงระหว่างที่รอตัวสินค้าซ่อมใช่ไหมครับ แต่ส่วนมากก็จะได้ยินคำตอบเนี่ยออกมาว่าอ๋อมีสำรองอยู่แล้วนะครับ ไม่มีปัญหาครับเสร็จตอนไหนเดี๋ยวก็ค่อยว่ากันนะครับ ไม่ได้รีบร้อนต้องเอาทันด่วนทันทีนะครับซึ่งตรงส่วนนี้แหละผมเองบอกเพื่อนๆเลยว่ามันถึงเวลาแล้วที่ควรที่จะมีตัว Joy Controller PlayStation 5 เนี่ยเพิ่มขึ้นอีก 1 ตัวนะครับกับตัวแคมเปญที่ทาง Sony จัดขึ้นในตอนนี้นะครับที่มีการลดราคาทั้งตัวสีสันปกติ และก็ตัวสีสันพิเศษนะครับแต่ตัวชุด Limited Edition เนี่ยไม่เข้าร่วมแคมเปญตรงส่วนนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถซื้อได้ในราคาที่ย่อมเยาลงนะครับแล้วก็save สตุ้งสตังค์ได้พอสมควรเลย และยังได้รับการประกันอีกนะ 1 ปีนะครับซึ่งถ้าเพื่อนๆซื้อไปเนี่ยภายใน 1 ปีเกิดใช้แล้วเกิดมีอาการจอย drift หรือว่าจอยมีปัญหาอย่างอื่นเนี่ยสามารถส่งเคลมได้ที่ศูนย์ Sony Store นะครับซึ่งผมเองก็ลงพื้นที่เอามาฝากเพื่อนๆอยู่แล้วนะครับวิธีการเคลมต่างๆ ก็ค่อนข้างที่จะง่ายสะดวก และก็ได้เป็นตัว Joy Controller ตัวใหม่เลยนะ เขาไม่ได้เอาไปทำการซ่อมตัวเดิมนะครับเขาเปลี่ยนตัวใหม่ให้เพื่อนๆเลย ซึ่งอันนี้แหละผมเองอยากจะมาบอกเพื่อนๆเลยว่า ถึงเวลาแล้วที่ควรที่จะมีเพิ่มขึ้นอีก 1 ตัวนะครับแล้วก็ถ้าหากเพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากจะลองสัมผัสกับการใช้ตัวก้านอนาล็อกนะครับที่เป็นแบบ Hall Effect นะครับก็ติดต่อมาได้ ผมเองก็รับในเรื่องของตัวการเปลี่ยนตัวก้านอนาล็อกที่เป็นแบบชนิด Hall Effect ด้วยเช่นกันนะครับก็จะได้ feeling ในการบังคับที่แตกต่างกว่าตัวก้านอนาล็อกแบบปกติ และก็ในเรื่องของตัวความทนทานบอกเลยว่าแบบ Hall Effect นั้นทนทานมากกว่าตัวก้านอนาล็อกแบบปกติอย่างแน่นอน โอเคครับสำหรับวันนี้ก็มาป้ายยาเพื่อนๆกันกับการที่จะต้องซื้อเจ้าตัว Joy Controller PlayStation 5 เพิ่มขึ้นอีก 1 ตัวนะครับส่วนเพื่อนๆคนไหนบอกไม่เป็นไร ผมมีตัวเดียวก็เพียงพอแล้วก็ไม่ว่ากันนะครับ แต่ก็ต้องดูแลรักษาให้มันดีๆ อยู่คู่กับเราไปนานๆหน่อยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ